สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาตัดหญ้าแล้วนะคะพ่อคอยมาตัดแล้วนะคะ เราจะ นำหญ้าไปฝากน้องบานเย็นนะคะ อันนี้เป็นสวนที่น้องบานเย็นซื้อไว้นะคะ พรุ่งนี้ยายจะยายน้ำมนต์จะเดินทางไป จังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อจะไปรอ ร่วม เข้า งานช้างสุรินทร์นะคะ อันนี้พ่อควานเราก็ โอ้อันนู้นอันนู้นอันนู้นบ้านใครนะ กระถินบอก อันนู้นบ้านกระถินนะคะโอ้อันนี้ก็ ชาวช้างเยอะเลยอันนู้นก็ เอ่อน้องนาซาพายขวัญชัยนะคะ อันนี้ก็พ่อควานตัดหญ้านะคะโดยเครื่องตัดหญ้านะคะแล้วก็มาขนนะคะเราจะตัด ไปให้ยายน้ำมนต์ นะคะไปให้ยายน้ำมนต์ เอ้ยไปให้บานเย็นด้วยยายน้ำมนต์ก็ กินกับน้องนะคะ อันนี้ดอกอาเจียงจ้านะ อันนี้ก็ยายน้ำมนต์ทานนะคะนี่ต้นนี้ พ่อควานก็จะ ไปยกนะคะ อันนี้ที่เรามัดมัดไว้นี้จะเอาไว้ไปสุรินทร์นะคะ เพราะว่า อ่าอันที่ไม่มัดก็จะให้ไว้ให้ยายน้ำมนต์ทานอยู่นี่ด้วยนะคะ เออมาถือโทรศัพท์แม่จะขับรถให้พ่อคน ที่เราทำให้เห็นหน้าพ่อแล้ว อืมจะไปแล้วกัดมัดเถอะ อืมหกหมด อืมให้เห็นหน้าพ่อแม่จะถอยรถให้พ่อ อืมแบบนี้ได้ มันขึ้นไปเจ็บไหม อืม ทำอะไรไม่คิดเอง
นั่นมันบังหน้าเพราะ จริงเลย มันไม่เห็นหรอเพราะมันบังรถ
อืม นี่ก็ถอยรถ เพื่อให้พ่อควาน
ทำ
เดี๋ยวก็ตกอีกแหละ พ่อควานมาตัดตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ แม่ควานไปหาหมอมา พ่อควานก็มาตัดคนเดียวถามว่าแม่ควานมาช่วยอะไรได้ช่วยมาถือกล้อง <laughs> ช่วยมาส่งกำลังใจนะคะ ช่วยมาส่งกำลังใจนะคะช่วยถอยรถให้แค่นั้นพอ ช่วยอะไรเยอะไม่ได้เลย นี่เราก็จะเอาไปดับเต็มคันรถเลยนะคะ ก็ของที่จะเอาไปก็จะมีอ้อยด้วยนะคะ มีอ้อยด้วย อ้อยก็เอ่อเอาไว้ที่บ้านพ่อควานแล้วนะคะเพื่อจะเอาขึ้นรถสิบล้อนะคะเพื่อจะพาคุณยาย ไปยันที่พักนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อควานก็ตัวเล็กกว่านี้ แบก มาส่งกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันนะคะว่า ยายน้ำมนต์จะขึ้นรถได้หรือเปล่า เราจะมารอลุ้นกันนะคะ
ไม่ใช่ไหม
ดู เสื้อก็ขาดโอ้ยน่าสงสาร ที่จริงก็ไม่เห็นจะใส่หมวกเลย หน้าดำหน้าแหลมหมดแล้วนะคะ หน้าดำหน้าแหล ทำไมไม่ช่วยพ่อยก อันนี้ เอาไปให้ยายน้ำมนต์ไว้ทานตอนคืน อ่ามันเป็นเอ่อ เครือไม้ ก็ยายจะทานดีมากนะคะ เอาแต่ที่น้องไปแอลโดอยมนจากระดบ
บอกกว้างหา
มองไอ้ที่แดะสั่งก็ตัวย่อง
เออ
โอ้ยให้ก็เงินนะมอง ไอ้ที่เคลียร์แล้วนี่ฮะนี่จีสุรินเคลียร์เลย
เอาสัตว์เลยจีเรื่อยเลย
โอ้ยร้านชัดนะพืชว่าไหมเอ้ย อันนู้นไอ้ช่วยเลี้ยงมั้เนี่ย
ฮะ
อันนู้นไอ้ช่วยเลี้ยง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็เดี๋ยว เรามาดู ตรงหญ้านะคะอันนี้ก็ ก็ที่ใหญ่อยู่นะคะก็ราคาก็ แม่ควานก็ไม่ทราบด้วยนะคะเพราะว่า เอ่อน้องเอ่อพี่สาวของพ่อควานเป็นคนซื้อไว้นะคะ เรามาตัดไปให้บานเย็นนะคะ ก็น้องบานเย็นมีอะไรก็แบ่งยายน้ำมนต์นะคะ ยายน้ำมนต์มีอะไรก็แบ่งบานเย็นนะคะก็คือแบ่งแบ่งกันนะคะช้างพี่ช้างน้องนะคะ นี่พ่อควานเราก็จะแบกแบกแบกเออเอามา ที่จับโทรศัพท์ก็มี
ไม่เห็นบนรถ
อืม
แต่ว่าอยู่ว่ามัน
ส่งกำลังใจให้อย่างเดียวนะคะ ส่งกำลังใจให้พ่อควานอย่างเดียวเลย แม่ควานไม่รู้จะทำอะไรเลยแม่ควานนี่ ปิดประตูอ้วนพ่อจะขับรถไปนู่น นั่งดีๆ ลูกชายก็ติด
กันน่ะ
นี่พ่อไปคนนะตรงนู้น ไปไปโอ้โห กินได้เป็นอาทิตย์นะคะพอ หมดเราก็จะขี่รถจากสุรินทร์ เพื่อมาเอาหญ้านะคะประมาณเจ็ดสิบโลนะคะเติมน้ำมันรถก็ เอ่อ หนึ่งพันก็คือเติมได้ ไปกลับ ได้สองรอบนะคะเอ้ยไปกลับ เอ้ยไปกลับได้สองรอบประมาณนั้นนะคะ ก็จะ เราจะแบบ เอ่อนานๆจะมาเอาทีอันนี้ก็กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่าจะเอามันมีอีกส่วนหนึ่งมีสับปะรดด้วยนะคะ มีสับปะรดด้วย ก็ จะได้ ให้กินด้วยแล้วซึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะตรงที่งานช้างนะคะที่พักช้างนะคะก็จะมีเป็นทุ่งนานะคะคือยายหรือช้างเชือกอื่นเขาก็จะกินเอ่อ ต้นข้าวกันนะคะก็จะกินได้นะคะอันนี้ไปเสริม ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆคุณยายน้ำมนต์ด้วยนะคะพังคุณพังยายน้ำมนต์นะ นี่นะคะ ก็พามาไปดูบรรยากาศนะคะเตรียมขนหญ้าไปให้ยายกินนะคะ นี่นะคะเออ วันนี้แม่ควานก็ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวไปมัดเชือกให้พ่อควานนะคะไม่ได้เอาที่ขาตั้งกล้องมา วันนี้ก็สวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังยายน้ำมนต์ด้วยนะคะ สวัสดี